ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสีชมพู ตั้งอยู่ที่บ้านโนนไผ่งามหมู่ที่ สิบสอง ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น โดยมีนางสุภาพรอินทมาศ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสีชมพูเป็นผู้บริหาร มีนางภัทรมาศอกมาครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เป็นผู้นิเทศติดตามงาน และมีนายศิริชัย ชัยชิด เป็นครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ปฏิบัติหน้าที่ครูกศน.ตำบล ข้อมูลการดำเนินงาน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสีชมพู เป็นหน่วยงานในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสีชมพู มีฐานะเป็นหน่วยจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในชุมชนของตำบลสีชมพู โดยมีบทบาทและภารกิจของศูนย์การเรียนรู้ตำบลดังต่อไปนี้จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ในส่วนข้อมูลพื้นฐานศูนย์การเรียนตำบล ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสีชมพูมีการจัดทำข้อมูลการทำงาน พร้อมทั้งยังมีระบบไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์การเรียนสื่อการสอนโต๊ะเก้าอี้ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้เรียนอย่างครบครัน การศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการจัดกิจกรรมโครงการตามแผนปฏิบัติการ ประจำปีของหน่วยงาน สถานศึกษาที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบมีการบันทึกข้อมูลผลการดำเนินงานและงบประมาณในการดำเนินงานโครงการ ด้านการศึกษาพื้นฐานมีการเรียนแบบพบกลุ่ม เป็นประจำทุกสัปดาห์มีการใช้สื่อเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอนการ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด ครูกศน.ตำบลหนึ่งคนต่อนักศึกษาไม่น้อยกว่า สี่สิบ คน โดยมีจำนวนนักศึกษารวม ห้าสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษาจำนวนหนึ่งคน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเก้า คน ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับวิชาใดวิชาหนึ่งในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้ารับการทดสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดสี่สี่ จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบการศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต มีผู้มีสิทธิ์สอบ สี่ คน เข้าสอบ สอง คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ การจัดการศึกษาพัฒนาทักษะอาชีพตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ด้านการจัดการศึกษาพัฒนาทักษะอาชีพของศูนย์การเรียนรู้ตำบลสีชมพูมีการจัดทักษะอาชีพที่เหมาะกับบริบทของชุมชนครบตามการจัดสรรเป้างบประมาณ ที่กำหนดจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ผลลัพธ์ที่ได้ประชาชนที่อบรมจบหลักสูตรอาชีพสามารถมีความรู้ความเข้าใจและทักษะไปประกอบอาชีพ หรือทำงานเพื่อสร้างรายได้สำหรับตัวเองและครอบครัวให้มีความมั่นคงต่อไปซึ่งจะทำให้ผู้ฝึกอบรมสามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ ผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติหนึ่งครูหนึ่งนักศึกษาหนึ่งต้นไม้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดป่าเทพนิมิตร ตำบลลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ผลลัพธ์ที่ได้การจัดกระบวนการเรียนรู้รู้มีความสอดคล้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดกระบวนการโครงความรู้และการปลูกป่าเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนเกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างดี ผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ด้านการจัดการศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต สามารถดำเนินการและกำหนดโครงการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถนำนำความรู้ไปเป็นทักษะในการดำเนินชีวิตได้ โดยผลลัพธ์ที่ได้การจัดกระบวนการเรียนรู้มีความสอดคล้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดกระบวนการโครงการและการมีส่วนร่วมของนักศึกษาในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีบุญเข้าพรรษารู้ประวัติความเป็นมาของประเพณีเข้าพรรษา การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดโครงการที่เหมาะสมกับบริบทชุมชนซึ่งจะทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิตได้จริง ผลลัพธ์ที่ได้ผู้เข้าร่วมโครงการเกิดทักษะมีความรู้ความเข้าใจสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสีชมพูมีบ้านหนังสือชุมชนจำนวนสองแห่งและมีบริการหนังสือให้อ่านในที่อ่านชุมชนมีการหมุนเวียนหนังสือประจำทุกเดือน จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสีชมพูได้รับมอบหมายตามภารกิจ ให้เป็นตัวแทนนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสีชมพูเข้าแข่งขันงานทักษะวิชาการสานฝันสู่ความเป็นเลิศด้านทักษะการตอบคำถามจากคลิปวิดีโอเรื่องแหล่งอท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายผลการแข่งขันดังนี้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายได้รับรางวัลชมเชยณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นและได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสีชมพูให้ดูแลเกี่ยวกับงานด้านลูกเสือของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสีชมพูเพื่อพัฒนากิจการลูกเสืออำเภอสีชมพูต่อไป Best Practice ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสีชมพูได้มีการเยี่ยมบ้านติดตามผู้เรียน การช่วยเหลือผู้เรียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้มีจำนวนผู้เรียนเข้าสอบจำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบการศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต มีผู้มีสิทธิสอบ เก้า คนเข้าสอบ เก้า คนคิดเป็นร้อยละร้อย และในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนผู้เข้าทดสอบปลายภาคจะเพิ่มสูงขึ้น ในภาคเรียนนี้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกๆท่านด้วยความเคารพ ครับ